กลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วล่ะครับ โดยเฉพาะกับหนังสกุลพวกซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลาย ที่เมื่อหนังจบ เราในฐานะคนดูยังคงต้องนั่งอยู่ในโรงหนังต่อไปครับ ถึงแม้ว่าเรื่องราวของมันจะจบลงไปแล้ว เหตุผลก็อย่างที่เรารู้กันนี่แหละครับ ว่าทุกคนรอดูฉากหลัง end credit กันอยู่ครับ ว่าหนังแต่ละเรื่องจะมีอะไรทิ้งท้าย มีอะไรทิ้งปมไว้หรือเปล่า แล้วบางครั้งไอ้สิ่งที่เขาทิ้งท้ายเอาไว้ มันก็สำคัญระดับภาคหน้า หรือว่างานต่อไปจะเป็นอย่างไร ในขณะที่หลายต่อหลายที มันก็เป็นเพียงแค่การปล่อยมุกทำอะไรตลกเรื่อยเปื่อยครับ ซึ่งในขณะที่เรากำลังนั่งรอดูฉากหลัง end credit เหล่านี้อยู่ แล้วก็สมหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง เราก็ได้เห็นรายชื่อพวกนี้ครับ รายชื่อของทีมงานผลิตหนัง ตำแหน่งเล็กบ้างใหญ่บ้าง ซึ่งทั้งหมดนี้คือรายชื่อของบุคคลที่มีส่วนในการสร้างภาพยนตร์ในแต่ละเรื่อง คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วแต่ละตำแหน่งที่ปรากฏขึ้นมาบนจอ พวกเขาแต่ละคนได้รายได้จากการทำหนังแต่ละเรื่องเท่าไหร่ วันนี้เราจะตามไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ เริ่มจากตำแหน่งแรกนะครับ งานที่ทุกคนต้องคิดถึงเมื่อจะเกิดหนังขึ้นสักเรื่องกับตำแหน่งผู้กำกับ รายได้ของตำแหน่งผู้กำกับเป็นตำแหน่งที่ขึ้นลงสูงต่ำไม่สม่ำเสมอนะครับ พอๆกันกับค่าตัวดารานักแสดงนั่นแหละครับ แล้วก็มันก็คือเหตุผลเดียวกันครับ เพราะชื่อเสียงของผู้กำกับเป็นอีกส่วนหนึ่งสำคัญครับ ที่จะใช้ในการโปรโมทหนัง แล้วไอ้ผลงานเนี่ยมันต้องเป็นผลงานในฐานะผู้กำกับนะครับ ย้ำครับ ผลงานในฐานะผู้กำกับเท่านั้นที่จะทำให้รายได้ของผู้กำกับสูงตามไปด้วย เครดิตเรื่องอื่นไม่สนครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่นแองเจลิน่าโจลีนะครับ ที่ถึงแม้ว่าตัวเธอเองจะเป็นนักแสดงระดับแถวหน้า แต่ในฐานะผู้กำกับเธอคือมือใหม่ครับ ฉะนั้นเธอได้ค่าตอบแทนในฐานะผู้กำกับจากงานกำกับเรื่องแรกที่มีชื่อว่า Unbroken เป็นจำนวนเงินประมาณ 1 ล้านเหรียญสหรัฐครับ ในขณะที่ผู้กำกับชื่อดังชื่อโตอย่างคริสโตเฟอร์โนแลนที่ผลงานในอดีตของเขานะครับ ทั้งคำวิจารณ์ก็ดีทั้งรายได้ก็งาม นี่แหละครับทำให้ชื่อของคริสโตเฟอร์โนแลนขึ้นหิ้งผู้กำกับ A-list ไปโดยปริยาย นั่นทำให้ผลงานล่าสุดของเขานะครับ อย่างภาพยนตร์สงครามเรื่องดันเคิร์กทำให้คริสโตเฟอร์โนแลนกลายเป็นผู้กำกับที่ได้รับข้อเสนอผลตอบแทนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ โดยจำนวนเงิน 20 ล้านเหรียญสหรัฐ บวกเข้ากับอีก 20% ของรายได้ทั่วโลกที่ดันเคิร์กทำได้ครับ และก็ใช่ว่าผู้กำกับหนังทุกคนจะได้ข้อเสนอที่เป็นตัวเลขสวยหรูแบบคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ จากการหาข้อมูลครับ โดยเฉลี่ยแล้วผู้กำกับภาพยนตร์จะได้รับค่าตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 75,000 จนถึง 1,500,000 เหรียญสหรัฐต่อการกำกับหนัง 1 เรื่อง หรือว่าประมาณ 26 ล้านถึง 51 ล้านบาทครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ถอยมาที่ส่วนเริ่มต้นของภาพยนตร์ครับ ก่อนจะมาเป็นหนังกับงานเขียนบทในตำแหน่ง Script Writer งานเขียนบทไม่เหมือนผู้กำกับนะครับ เครดิตงานที่ผ่านมาใช้ได้เฉพาะคนในวงการเท่านั้นครับ ไม่ได้มีประโยชน์ในการขายหรือใช้เป็นป้ายติดหนังสักเท่าไหร่นะครับ มีคนเขียนบทน้อยคนมากๆล่ะครับ ที่จะสามารถนำชื่อตัวเองไปติดโปสเตอร์เพื่อโปรโมทได้ ตัวอย่างก็เช่นแอรอน ซอร์คิน คนเขียนบทคนนี้แหละครับ คนหนึ่งที่ขายได้ แต่ถึงชื่อจะขายได้ไม่เท่าผู้กำกับนะครับ แต่เครดิตทางวิชาชีพก็สำคัญไม่แพ้กัน นั่นแหละครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้รายได้ของนักเขียนบทแต่ละคนมีความแตกต่างกันค่อนข้างสูงครับ อย่างรายที่เป็นเจ้าของสถิติตอนนี้ก็คือไซมอน วินเบิร์ก นักเขียนบทชาวอังกฤษครับ เขาคนนี้มีผลงานมาตั้งแต่ Triple X State of the Union Sherlock Holmes มาจนถึงภาพยนตร์เรื่อง Jumper ครับ แต่งานสำคัญที่ทำให้เขาได้รายได้มหาศาลนั่นก็คือ การเขียนบทให้กับ X-Men ครับ ทั้ง X-Men The Last Stand X-Men Day of Future Past X-Men Apocalypse ซึ่งเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าเขาได้เงินจากการเขียน X-Men แต่ละภาคสูงถึงภาคละ 8 ล้านเหรียญสหรัฐครับ หรือว่าราวๆ 277 ล้านบาท อีกหนึ่งคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เขาคนนี้มีชื่อว่า ไมเคิล อาร์ต เขาคนนี้เป็นคนเขียนบท Little Miss Sunshine ครับ แล้วก็ได้ออสการ์ไปครองครับ ไปจนถึงบทภาพยนตร์เรื่อง Toy Story 3 Star Wars The Force Awakens ก็เป็นผลงานของเขาคนนี้ครับ เครดิตดีงามขนาดนี้ รายได้ก็ดีไปไม่แพ้กันครับ นั่นทำให้ตอนที่เขาได้รับการว่าจ้างให้ไป rewrite บทให้กับภาพยนตร์เรื่อง Hunger Games Catching Fire ย้ำนะครับว่าเป็นการ rewrite และเป็นการ rewrite ที่ได้ค่าตอบแทนสูงถึงสัปดาห์ละ 350,000 เหรียญสหรัฐ เหล่านี้คือมือเขียนบทที่ได้รายได้ในระดับสูงนะครับ แต่ถ้าเฉลี่ยแล้วโดยรวมแล้วก็ สำหรับนักเขียนบทหนังต้นฉบับเรื่องหนึ่งที่ขายให้กับฮอลลีวูดจะสามารถทำเงินได้ 100,000 ถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐครับ จากงานเขียนไปต่อกันที่งานที่เกิดขึ้นระหว่างการถ่ายทำหรือว่าช่วง production กันบ้างนะครับ อย่างที่เราเห็นในภาพเบื้องหลังกันบ่อยๆครับในกองถ่ายมีตำแหน่งงานเกิดขึ้นมากมายครับตั้งแต่คนที่ทำงานเพื่อสร้างภาพยนตร์โดยตรงไปจนถึงทีมงานที่ทำงานเพื่อสนับสนุนตัวคนทำงานอีกทีครับ แต่ละตำแหน่งแต่ละ unit ก็มีรายได้ที่แตกต่างกันออกไปครับเริ่มต้นที่ตำแหน่งนี้ครับ gaffer หรือว่าหัวหน้าช่างไฟ ที่ดูแลตั้งแต่งานจัดแสงไปจนถึงเรื่องราวของอิเล็กทรอนิกส์ในการถ่ายทำทั้งหมดครับ บางคนก็เรียกตำแหน่งนี้ว่า Chief Lighting Technician หรือว่าหัวหน้าช่างแสงประจำกองถ่าย อย่างที่บอกครับเขาดูแลงานแสงทั้งหมดที่ใช้ในการถ่ายทำรวมถึงอุปกรณ์ทุกชิ้นครับตั้งแต่โคมไฟสายไฟยันเทปกาวล่ะครับนั่นทำให้ gaffer หรือว่าหัวหน้าช่างแสงประจำกองถ่ายทำรายได้สูงถึง 50,000 ถึง 70,000 เหรียญสหรัฐหรือว่าเกือบๆ 2,500,000 บาทต่อการทำงานในหนังหนึ่งเรื่องครับ จากเรื่องของแสงมาที่เรื่องของเสียงกันบ้างนะครับตำแหน่งนี้มีชื่อว่า Boom Operator ตำแหน่งหน้าที่ที่ต้องคอยเก็บเสียงพูดของนักแสดงหรือว่าเสียงอะไรก็ตามครับระหว่างการถ่ายทำตามที่ผู้กำกับต้องการ ภาพจำของตำแหน่งนี้ที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆในเบื้องหลังการถ่ายทำก็คือคนที่ทำหน้าที่ถือก้านไมโครโฟนขนาดยาวหลายเมตรเพื่อยื่นเข้าไปเก็บเสียงตัวแสดงที่กำลังแสดงบทบาทอยู่ในฉากนี่แหละครับ ดูเผินๆตำแหน่งนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แต่ว่าเวนเพสลีย์ sound designer จากภาพยนตร์เรื่องออสเตรเลียเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าตำแหน่ง boom operator คือตำแหน่งที่ทำงานยากที่สุดและอาศัยประสบการณ์มากที่สุดในแผนกเสียงทั้งหมดของภาพยนตร์ครับ เพราะตลอดการถ่ายทำนะครับ boom operator ต้องทำหน้าที่แย่ไมโครโฟนเข้าไปเพื่อให้ใกล้ตัวแสดงที่สุดได้คุณภาพเสียงที่ชัดเจนที่สุดและเหมาะสมที่สุดในขณะเดียวกันนั้นนะครับพวกเขาต้องไม่มีตัวตนในงานที่ถ่ายทำออกมาครับไมโครโฟนต้องไม่เข้าไปในเฟรมภาพต้องระวังเงาที่อาจจะเกิดขึ้นจากระยะของแสงที่ถูกจัดเอาไว้รวมถึงต้องระวังทุกการเคลื่อนไหวเพราะระหว่างการจับไมโครโฟนทุกการเคลื่อนไหวมันทำให้เกิดเสียงได้ทั้งนั้นครับ นั่นทำให้ทั้งเทคนิคและประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับสำหรับคนที่จะมาทำหน้าที่ boom operator นั่นแหละครับทำให้ค่าตอบแทนของ boom operator สูงถึงราวๆ 14,000 เหรียญต่อสัปดาห์บวกลบคูณหารแล้วตำแหน่งนี้จะได้รายได้ประมาณ 56,000 เหรียญสหรัฐหรือว่าเกือบๆ 2 ล้านบาทในการถ่ายทำหนังหนึ่งเรื่องครับ นอกจากเรื่องแสงและเสียงในกองถ่ายทำภาพยนตร์ยังมีตำแหน่งงานอีกมากมายครับตั้งแต่ช่างแต่งหน้าที่ได้รายได้ประมาณ 100,000 เหรียญสหรัฐต่อเรื่อง ช่างทำวิกผมที่ได้เงินเกือบๆ 60,000 เหรียญต่อเรื่อง นักจัดสวนหรือที่เขาเรียกกันว่า Greensman ที่ดูแลต้นไม้ทั้งหมดที่นำมาเข้าฉากพวกเขามีรายได้ประมาณ 36,000 ถึง 54,000 เหรียญต่อเรื่องขึ้นอยู่กับความยากง่ายของงานในหนังแต่ละเรื่อง หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ Stuntman พวกเขามีรายได้ค่าแรงที่กำหนดเอาไว้ 889 เหรียญต่อวันหรืออาจจะทำเงินได้ราวๆ 50,000 เหรียญสหรัฐต่อเรื่องทั้งหมดนี้ไม่รวมประกันชีวิตนะครับที่เจ้าตัวจะต้องเป็นคนออกเอง รวมม้าที่นำมาเข้าฉากนะครับม้าแต่ละตัวก็มีค่าตัวตกอยู่ที่วันละประมาณ 1,000 เหรียญสหรัฐสำหรับม้าตัวที่ได้รับบทค่อนข้างจะเด่นและ 500 เหรียญสหรัฐต่อตัวสำหรับม้าที่ยืนอยู่ในฉากหลัง จากทีมงานที่ทำงานในกองถ่ายนะครับย้ายกันมาที่ส่วนของ post production กันบ้างครับ งานที่เกิดขึ้นหลังจากการถ่ายทำทั้งหมดครับเราเริ่มต้นกันที่งานตัดต่อหรือว่า Editor Editor หรือเจ้าหน้าที่ตัดต่อทำหน้าที่เรียงภาพเรียง footage ที่ถ่ายทำมาทั้งหมดให้เป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่เราได้ดูกันในโรงภาพยนตร์นั่นแหละครับ ปัจจุบันเป็นการทำงานผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์แทบจะ 100% เลยล่ะครับอย่างที่เราเห็นซึ่งค่าแรงค่าฝีมือของ Editor นั้นไม่น้อยครับปัจจุบันมีราคากลางๆอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ 11 ถึง 40 เหรียญ นั่นทำให้ช่างตัดหนังฮอลลีวูดปัจจุบันมีรายได้ตกอยู่ที่ราวๆ 27,000 เหรียญสหรัฐหรือว่าในบางรายสูงถึง 80,000 เหรียญสหรัฐในการตัดต่อหนัง 1 เรื่องตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 2,700,000 บาทครับ จากงานตัดต่องานทางด้านภาพมางานทางด้านเสียงกันบ้างนะครับงานสำคัญในฐานะคนทำเสียงก็คือผู้ประพันธ์เพลงประกอบหรือว่า composer นักประพันธ์ดนตรีประกอบเป็นอีกหนึ่งรายชื่อของทีมสร้างที่เรามักจะได้ยินผ่านการโปรโมทหนังแต่ละเรื่องนะครับหลายชื่อกลายเป็นชื่อที่ขายได้ครับยิ่งกว่านั้นผลงานของพวกเขาเป็นชื่อที่ทำให้แผ่นซาวด์แทร็กขายดีเลยนะครับทั้งฮานซิมเมอร์ แดนนี่เอลฟ์แมนคู่หูคนสำคัญที่ทำดนตรีให้กับทิมเบอร์ตันแทบจะทุกเรื่อง หรือที่สุดคนนี้ครับมือวางอันดับหนึ่งด้าน composer จอห์นวิลเลียมส์ พวกเขาชื่อโตขายได้ผลงานเยอะและ composer ที่ทำหนังใหญ่ๆเบอร์นี้ก็ทำเงินกันราวๆ 400,000 จนถึง 2 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเรื่องแหละครับ แต่ใช่ว่า composer ทุกคนจะได้เงินเท่ากับจอห์นวิลเลียมส์นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วรายได้ในฐานะคนทำดนตรีประกอบ หรือว่า composer ที่ทำงานให้กับภาพยนตร์แต่ละเรื่องจะอยู่ที่ราวๆ 54,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 1,800,000 บาทไทยต่อเรื่องครับ ยังอยู่กันที่แผนกเสียงนะครับ ตำแหน่งนี้มีชื่อว่า Foley Artist หรือว่าช่างทำ Sound Effect ครับ อีกหนึ่งแผนกที่ทำให้ภาพบนจอมีชีวิตชีวา ตามที่เห็นเลยครับไม่ว่าภาพบนจอจะเกิดอะไรขึ้น
Ways. We would use the big tub that we have to get that slapping sound.
เสียง ควรจะออกมาเป็นแบบไหนมันคือหน้าที่ที่ Foley Artist ต้องเป็นคนเก็บรายละเอียดทุกเสียงให้สมบูรณ์แบบครับ ซึ่งงานในตำแหน่งของ Foley Artist ดูจะค่อนข้างแคบ และอยู่ในวงจำกัดมากๆนะครับ ขนาดที่ว่าเมื่อเราลองไปสืบค้นข้อมูลรายได้ที่ถูกบันทึกไว้โดยศูนย์ข้อมูลสหภาพแรงงาน หรือ Bureau of Labor Statistics ไม่มีการเก็บข้อมูลค่าแรงของตำแหน่ง Foley Artist เอาไว้ครับ แต่นั่นแหละครับ ยิ่งวงแคบ ยิ่งวงจำกัด ยิ่งทำให้มีคนทำได้อย่างสมบูรณ์แบบน้อยมากครับ นั่นทำให้ค่าแรงของ Foley Artist อย่างต่ำๆก็วันละ 340 เหรียญต่อวันแหละครับ หรือว่าประมาณวันหนึ่งก็เกือบๆ 12,000 บาทครับ และเมื่อคำนวณโดยเฉลี่ยตำแหน่ง Foley Artist ทำรายได้สูงถึง 73,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่าราวๆ 2,500,000 บาทต่อการทำหนัง 1 เรื่องครับ นี่แหละครับส่วนหนึ่งของข้อมูลรายได้ของบุคลากรที่มีส่วนในการสร้างภาพยนตร์สักเรื่องขึ้นมาครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลตัวเลขเหล่านี้เป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆ ความเป็นจริงแล้วรายละเอียดในส่วนของรายได้ แต่ละรูปแบบในการทำงานในแต่ละตำแหน่งค่อนข้างมีรายละเอียดอยู่มากมายครับ แต่ที่หยิบมาให้ดูกันในวันนี้มันเป็นภาพรวมครับ เป็นค่าเฉลี่ยที่ผมพยายามจะบอกว่าหน้าตาของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่มันสามารถเลี้ยงคนในอุตสาหกรรมได้จริงๆจังๆนั้น มันเป็นอย่างไร ไม่ใช่แค่ดาราหรือว่าสตูดิโอเท่านั้นครับที่จะรวย ที่จะมีความเป็นอยู่ดีขึ้น ถ้าหนังสักเรื่องมันขายดีขายได้ระดับโลกแบบนี้ ทุกส่วนทุกฟันเฟืองที่มีส่วนในการผลิต ล้วนแล้วแต่กินดีอยู่ดีตามๆกันไปล่ะครับ ยิ่งไปกว่านั้นไอ้ข้อมูลตัวเลขเหล่านี้มันสะท้อนให้เราได้เห็นครับ ว่าแต่ละหน้าที่แต่ละตำแหน่งล้วนมีความสำคัญในตัวของมัน ถ้าคุณทำงานในตำแหน่งของคุณอย่างจริงจัง และมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ว่าทำอะไรมันก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้เสมอแหละครับ เพียงแต่ต้องสำเนียกให้ได้ก่อนครับว่าไองานที่เราทำอยู่มันดีพอหรือยังครับ